จากกรณีการประกาศแต่งตั้งพระราชวชิราลงกรณ์ วิ คำปอน สุทธิยานโน เจ้าอาวาสวชิราลงกรณวราราม อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ธรรมยุต ดำรงตำแหน่งผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรี พร้อมทั้งมีการตั้งคณะกรรมการสำรวจทรัพย์สินวัดป่าธรรมคีรี และเรื่องราวที่มีการระบุว่า พระวชิรญาณโกศล หรือพระอาจารย์คม อภิวโร พระอาจารย์สอนวิปัสสนาของวัดป่าธรรมคีรี ได้ทำการลาสิกขา พร้อมกับประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สิน ทั้งของวัดป่าธรรมคีรี และของพระอาจารย์คมนั้น ล่าสุด นายจตุรงค์จงอาสา นักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนา ได้ให้สัมภาษณ์กับคมชัดลึก ถึงกรณีที่เกิดขึ้นว่า ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้น ยังไม่สามารถทราบได้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่จากการวิเคราะห์เหตุการณ์ โดยวิเคราะห์จากคำสั่ง2ฉบับที่ประกาศออกมา จะคล้ายกับกรณีของคนสนิทของสมเด็จพระวรรณรัตน์ อดีตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ยักยอกทรัพย์ เพราะตามปกติของคณะสงฆ์ ถ้ามีการเปลี่ยนผ่านในเรื่องของการมรณภาพหรือการลาสิกขา ไม่ต้องมีการออกประกาศคำสั่งในลักษณะนี้ สถานการณ์ครั้งนี้มีความไม่ปกติ จึงตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดความเสียหายทางด้านการเงิน โดยเฉพาะการมีคำสั่งฉบับที่2ในการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินของวัดป่าธรรมคีรี ถ้าภายในวัดปกติเรียบร้อยดี ก็คงไม่มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ก็ทำบัญชีส่งมอบ ไม่ว่าจากกรณีลาสิกขา มรณภาพ ทำบัญชีส่งต่อ เจ้าคณะภาคเซ็นรับรองก็จบ แต่ครั้งนี้มีการตั้งคณะทำงานขนาดนี้ แสดงว่าต้องมีปัญหา
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ของเราด้วยนะครับ